แชร์ด่วนนะครับแชร์ด่วนครับแชร์ด่วนครับใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ใครเห็นคลิปนี้แชร์ไปด่วนๆแชร์ไปให้ญาติของท่านรู้แชร์ไปให้เพื่อนของท่านรู้ครับคลิปนี้มีประโยชน์จะพาทุกคนมาพบเจอกับเงินหมื่นเงินแสนเงินล้านที่อยู่ที่บ้านท่านครับ สวัสดีครับผมแบงค์เข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณครับใครเห็นคลิปนี้แชร์ด่วนๆนะ สวัสดีครับสวัสดีครับแชร์ไปแชร์ไป เดี๋ยววันนี้มีทีเด็ดให้ดูแชร์ไปด่วนๆเลยสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับอยู่ไหนอยู่บ้านนะครับ เดี๋ยวกำลังจะรีบเข้าร้านนะครับใครเข้ามาแล้วฝากทักทายกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกันครับวันนี้นะครับแบงค์เข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณมีเรื่องมาพูดคุยกับเพื่อนๆเหมือนเช่นเคยนะครับอย่างที่แบงค์บอกนะครับพี่ อืมขออภัยนะครับมันมีเสลดอ่ะ <coughs> อืมสวัสดีครับสวัสดีครับมาแล้วสวัสดีพี่มนตรีสวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้นะครับมีเรื่องราวนะครับที่จะมาเล่าให้กับเพื่อนๆฟังว่าเฮ้ย มันมีเรื่องแบบนี้ด้วยเหรอเฮ้ยมันมีเรื่องที่มหัศจรรย์แบบนี้ด้วยเหรอใครเห็นคลิปนี้นะครับผมขอรบกวนคนละหนึ่งแชร์ได้ไหมใครที่เห็นคลิปนี้นะคนละหนึ่งแชร์แล้วกดไลค์รัวๆนะครับวันนี้นะครับก็เดี๋ยวพอไลฟ์สดเสร็จนะครับเดี๋ยวจะรีบเข้าร้านนะครับหาก FC ท่านใดที่ดูอยู่นะครับแล้วคุณมีของแบบนี้อยู่ที่บ้านไม่ว่าจะเป็นเหรียญเก่านะครับแบงก์เก่าหรือว่าจะเป็นพระเครื่องนะครับเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายครามนะครับพระเครื่องพระบูชาพระเก่าพระใหม่พระกล่องพระเหรียญนะครับคุณมีปุ๊บแล้วคุณอยากขายคุณหยิบของคุณแล้วคุณเดินทางมาหาผมครับที่นี่เลยนะตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาศรีย่านสาขาหนึ่งนะครับตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาศรีย่านร้านเปิดทุกวันฟังนะร้านเปิดทุกวันคุณมีของปุ๊บคุณหยิบมาขายและคุณมารับเงินครับสวัสดีอาจารย์เชิดครับสวัสดีพี่เจแปนนะครับสวัสดีพี่ผักบุ้งครับสวัสดีครับสวัสดีพี่เสียบ่าวนะครับสวัสดีพี่เปิ้ลส่งเสริมนะครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะครับก็วันนี้นะครับก็มีเรื่องจะมาพูดคุยกับเพื่อนๆนะครับมีเรื่องจะมาชี้แจงมีเรื่องจะมาเล่าว่าเฮ้ย มีของแบบนี้อยู่ที่บ้านมีสิทธิ์รวย พูดแบบนี้เลยมีของแบบนี้อยู่ที่บ้านมีสิทธิ์รวยเงินล้านอยู่ในบ้านคุณอาจคุณอาจจะไม่รู้ตัวนะ ผมบอกเลยเงินล้านอยู่ที่บ้านคุณคุณอาจจะไม่รู้ตัวเมื่อวันศุกร์ ผมเดินทางไปซื้อของที่จังหวัดนครปฐมจ่ายเงินไปเกือบสามล้านเป็นของที่เจ้าของเนี่ยต้องบอกว่ารู้แต่รู้ไม่เยอะรู้ว่าขายได้แต่ไม่รู้ว่าขายได้เท่าไหร่อ่ารู้นะว่าเป็นของที่มันมีมูลค่าแต่ คิดว่าสามหมื่นห้าหมื่นแปดหมื่นก็คงได้เงินแล้วอะแบงค์ซื้อเกือบสามล้าน แบงค์ซื้อเกือบสามล้านบาทสวัสดีจันเชิดครับสวัสดีครับซื้อเกือบสามล้านบาทไม่แปลกใจครับที่ถามว่าทำไมแบงค์เข็มเพชรซื้อพวกนี้ได้บ่อยพี่ ในแต่ละวันมีคนส่งรูปมาประเมินราคากับเราโคตรของโคตรเยอะ ต้องพูดแบบนี้ใครที่ส่งรูปมาทางบ้านเขียวนะครับแบงค์ดูให้ทุกคนนะครับส่งรูปมามีของปุ๊บมีราคาเอาเงินกลับบ้าน เอาเงินกลับบ้านพี่สำเนียงถามว่าเข็มขัดเงินรับไหมรับนะครับ <coughs> อืมเหมือนมันมีเสลดอ่ะ สวัสดีพี่แม่อางครับสวัสดีครับสวัสดีพี่บ่าวไอ้มีเหรียญห้าบาทรับไหมเหรียญห้าบาทรัชกาลที่เก้าต้องบอกก่อน มันมีราคาอยู่สองปีพศแค่นั้นเอง ปีอื่นไม่มีราคาเหรียญที่มันเป็นเหลี่ยมๆอ่ะ เหรียญที่มันเป็นเหลี่ยมๆอ่ะมีราคาอยู่แค่สองปีพศคือปีสี่หกและปีสี่ศูนย์ปีอื่นไม่ซื้อนะ ปีอื่นแบงค์ไม่ซื้อนะครับเพราะว่าอะไรรู้ป่ะมันเยอะจำนวนการผลิตเยอะมีราคาอยู่สองปีขอบพระคุณครับสวัสดีเจ๊โบซอยแปดสวัสดีน้องสาวคนสวยด้วยนะครับสวัสดีพี่สำเนียงพี่สำเนียงบอกว่าเข็มขัดเงินรับไหมเข็มขัดเงินรับนะครับ FC ท่านใดที่ดูอยู่แล้วคุณมีพวกเครื่องเงินเข็มขัดเงินเชียนหมากนะครับหรือว่าจะเป็นขันเงินพานเงินชิ้นเดียวก็รับชำรุดก็รับอ่าชิ้นเดียวก็รับชำรุดก็รับหากคุณมีแบบนี้นะครับแล้วคุณอยากขายคุณหยิบของคุณแล้วคุณมาที่ร้านพี่ประเมินฟรี ประเมินราคาฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับบาทเดียวสลึงเดียวก็ไม่มีการเรียกเก็บใครเก็บเงินคุณคือโจรคุณจำคำผมไว้ครับสวัสดีครับใครมีหัวใจสีส้มกดให้ผมหน่อยนะขอบคุณดอกกุหลาบพี่พึ่งนะครับขอบพระคุณครับนะครับใครมีดอกกุหลาบใครมีหัวใจของขวัญส่งให้หน่อยแล้วกันนะครับก็เป็นกฎของ TikTok เขานะ เดี๋ยวผมขอแชร์ก่อน แชร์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 ใครเป็น FC ผมคนละหนึ่งแชร์ก่อน เดี๋ยวมีเรื่องคุยมีเรื่องคุย <coughs> แชร์ไปเถอะเงินหมื่นเงินแสนเงินล้าน มันมีอยู่ที่บ้านเรา เงินหมื่นเงินแสนเงินล้าน มันวางอยู่โดยที่คุณไม่รู้ตัวมันเป็นไปได้ มันเป็นไปได้ คุณมีหรือเปล่าของแบบเนี้ย เดี๋ยวผมขอแชร์ก่อนอ่ะแชร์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 ใครเป็น FC ผมจัดไปคนละหนึ่งแชร์ด่วนๆเลยนะครับ อ่าแชร์แล้วใครแชร์แล้วพิมพ์แชร์แล้วด้วยนะสวัสดีพี่สมคิดครับพี่อย่างที่แบงค์บอกผู้พี่ๆนะครับหากท่านใดที่ดูอยู่เนี่ย แล้วคุณพบเจอของพวกเนี้ย คุณเอามาขายเราของพวกนี้มีอยู่เกือบทุกบ้านแต่จำแบงค์ไว้อย่างเดียวประเมินราคาฟรีนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายนะประเมินราคาฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวใครเก็บเงินคุณเนี่ยบอกเลยโจรแน่นอน นะครับใครเก็บเงินคุณโจรแน่นอนและมีหลายท่านที่เดินทางมาที่ร้านแล้วเอาของมาขายพี่บางคนรับเงินเป็นล้านนะครับ บางคนรับเงินเป็นล้านล้านกลับบ้านแบบที่ต้องพูดว่าไงรู้ว่าเฮ้ยมันขายได้ด้วยเหรอพี่บางคนรับห้าพันก็ดีใจแล้วบางคนขายได้แปดพันบางคนขายได้หมื่นหนึ่งพี่เงินคนเรามันไม่เท่ากัน ผมพูดถูกไหมเงินคนเรามันไม่เท่ากันแต่หากคุณมีแบบนี้แล้วคุณอยากขายคุณหยิบแล้วคุณเดินทางมาหาผมได้เลยนะแบงค์ซื้อแน่นอนและจ่ายด้วยเงินสดครับมาเรามาดูกันวันนี้ มีอะไรไหมเพื่อนๆได้รับฟังกันมีอะไรไหมเพื่อนๆได้ดูเอาอันแรกก่อนอู้ขอบคุณนะครับขอบคุณหัวใจสีส้มนะครับขอบคุณดอกกุหลาบด้วยนะครับขอบคุณพี่ตุ้มนะครับขอบคุณนะครับดอกกุหลาบทุกชิ้นนะครับขอบพระคุณครับอ่ะดูครับนี่ นี่คือพระเครื่อง ที่แบงค์บอกว่าหาก FC ท่านใดที่ดูอยู่แล้วที่บ้านคุณมีพระเครื่อง เอาอย่างนี้พี่ ที่บ้านใครมีพระเครื่องแล้วอยากรู้ราคากดเลขห้าให้ผมหน่อย <coughs> กดเลขห้าให้ผมหน่อย และเดี๋ยววันนี้ ผมมีทีเด็ดมาให้ดูเป็นเหรียญที่มีทุกบ้านแต่บางคนไม่รู้ว่าขายได้เอาอย่างนี้ไหม เอาอย่างนี้ไหมมีอยู่ทุกบ้านสวัสดีครับสวัสดีพี่วุฒิหลังวังแชร์แล้วครับเอาใครมีพระเครื่องอยู่ที่บ้านกดเลขห้าให้ผมหน่อย <coughs> กดเลขห้านะครับกดเลขห้านะครับ อ่ามีแบบนี้ขายได้ไหมต้องดูนะครับลองหยิบเหรียญของคุณหยิบของคุณแล้วคุณเดินทางมาหาแบงค์นะ นะครับเจอมิจฉาชีพแอบอ้างชื่อคุณแบงค์เยอะมากตอนนี้นะครับมิจฉาชีพที่แอบอ้างชื่อแบงค์เข็มเพชรพี่แบงค์แจ้งเตือนตรงนี้เลยนะอย่าไปโอนเงินนะสวัสดีพี่นากรครับสวัสดีครับอย่าไปโอนเงินโดยเด็ดขาดแบงค์เข็มเพชรไม่มีการให้คุณโอนเงินไม่มีเลขที่บัญชีให้คุณโอนเงินบาทเดียวสลึงเดียวก็ไม่มีการโอน เชื่อหนูเชื่อผมไม่โกหกครับสาขาสองใกล้เปิดยังสะแบงค์เข็มเพชรสาขาสองหลอมทองไม่หักเปอร์เซ็นต์สุพรรณบุรีอีกประมาณหนึ่งเดือนใกล้เปิดแล้วเดี๋ยววันเปิดเราจะแจ้งพี่วันเปิดนะผมบอกเลยนะหาก FC ท่านใดที่ไปคุณมีสิทธิ์ได้ลุ้นมอเตอร์ไซค์คุณมีสิทธิ์ได้ลุ้นตู้เย็นทีวีอะไรพวกเนี้ยผมจะอยากนำของมาจับฉลากสำหรับคนที่ไปขายของให้กับผมวันแรกขายร้อยเดียวก็มีสิทธิ์จับฉลากอ่าแบบนี้นี่ไหมขายร้อยเดียวขายหมื่นหนึ่งก็มีสิทธิ์จับฉลากเหมือนกันนะครับตั้งอยู่ที่อำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีรอนะอีกหนึ่งเดือนนะแต่สาขาหนึ่งนะครับเปิดแล้วเปิดทุกวันมาได้เลย ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยครับสาขาสี่ย่านมาได้เลยนะหยิบของของคุณและคุณเดินทางมารับเงินครับอ่ะเรามาดูนี่กันนี่คือพระเครื่อง นะครับที่แบงค์บอกว่าหาก FC ท่านใดที่ดูอยู่แล้วคุณมี พระเครื่องใครที่กดเลขห้ามาพี่ลองดูพี่ เยอะแยะขนาดไหนถาดนี้ ผมเช่ามาน่าจะประเมินราคาอยู่ที่ประมาณสัก ไม่เยอะมาก สามสี่ แสนอะไรอย่างเงี้ยแต่ เงิน สามสี่ แสนสำหรับใครบางคนมันเยอะจริงนะ บอกเลยแม่งโคตรเยอะสำหรับแบงค์เงินสามแสนเยอะมากไม่ได้เยอะธรรมดาเยอะมาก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 เลย นะครับมันเอาไปทำอะไรก็ได้ซื้อรถซื้อบ้านซื้อที่ดินตามต่างจังหวัดตั้งครอบครัวสร้างธุรกิจได้เลยนะเงินพวกนี้และ มันอยู่กับของที่พวกพี่ๆอ่ะไม่ค่อยรู้บางคนน่ะมีมีของที่อยู่กับมือเอาไปแจก เอาไปทิ้งไว้ให้มันรอวันหายผมบอกเลยนะครับของพวกนี้หากคุณอยากขายคุณหยิบแล้วคุณเดินทางมาพระเนี่ย องค์นึงเนี่ยอ่ะพี่ดูนะเดี๋ยวจิ้มเดี๋ยวโดนบล็อกนะครับเนี่ยพี่ดูนี่อย่างเงี้ยองค์หนึ่งหกพันองค์ละพันองค์ละห้าพันเนี่ยองค์ละสี่พันองค์ละหมื่นอย่างนี้ อย่างนี้องค์ละพันกว่าบาทอย่างนี้องค์ละห้าพันคุณมีของอยู่ที่บ้านเนี่ยคุณหยิบแล้วคุณเดินทางมาเลย มาเช็คฟรีหากคุณขายไม่ได้คุณก็เสียแค่เวลาแต่ถ้าคุณขายได้ คุณเอาเงินกลับไปเลย คุณรับเงินกลับบ้านแบบจะพูดว่าไงไม่ต้องลงทุนอ่ะ เสียแค่ค่ารถกับเสียเวลาบางคนมาที่ร้านแล้ว <coughs> เฮ้ยแบงค์พี่มาที่ร้านแล้วแต่ทำไมพี่ขายไม่ได้พี่จ๋าของเนี่ยที่พี่เอามาหากตรงตามแบบที่แบงค์ซื้อ คุณรับเงินทันที คุณรับเงินทันทีนะครับขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านนะครับอ่ะใครดูอยู่ขอคนละหนึ่งแชร์เดี๋ยวมีทีเด็ดให้ดู ใครดูอยู่ขอคนละหนึ่งแชร์เป็นเหรียญที่มีทุกบ้าน เป็นเหรียญที่มีทุกบ้านและบางคนเอาไปขายแบบผิดราคา เอาไปขายแบบผิดราคาเอ้าอ่ะดูกันดูกันใครเคยเห็นเหรียญนี้บ้าง ใครดูมาดูทางบ้านฟ้านะครับบะ TikTok ดูไม่ได้นะครับ TikTok เดี๋ยวโดนบล็อก นะครับใครเคยเห็นเหรียญนี้บ้าง พี่สวยๆอละห้าพัน สวยๆอละห้าพันใครเคยเห็นเหรียญนี้บ้างสวัสดี TikTok นะครับสวัสดีครับเอาใครเคยเห็นบ้างอ่ะ อ่ะเนี่ยเนี่ยใครเคยเห็นตังรูแบบนี้บ้าง ใครเคยเห็นกดเลขหนึ่ง สวยๆอละห้าพันนะ หนึ่งเหรียญห้าพันบาทสวัสดีครับใครเคยเห็นกดเลขหนึ่งสวัสดีพี่วาสนาครับร้านเปิดหรือยังร้านเปิดแล้วนะครับเดี๋ยวไลฟ์สดเสร็จปุ๊บผมจะรีบเข้าร้านนะวันนี้มีนัดลูกค้าไว้สองเจ้าเองไม่เยอะมีนัดลูกค้าไว้สองเจ้าเองนะครับตรงข้ามธนาคารกรุงไทยนะครับสาขาสี่ย่านนะครับพี่จรุวิทย์ถามว่าร้านอยู่ที่ไหนตรงข้ามธนาคารกรุงไทยนะครับสาขาสี่ย่านร้านเปิดทุกวัน ร้านเปิดทุกวันคุณหยิบของและคุณเดินทางมาหาผมได้เลย มา มา มาแล้วก็มาได้เลย มารับเงินกลับบ้าน นี่และคุณดูนี่ ที่บ้านมีห้าหกเหรียญอ่ะใครมีพิมพ์กดเลขหนึ่งมาใครเคยมีใครเคยเห็นกดเลขหนึ่งมา พี่อย่าเอาไปทิ้งไว้โดยที่พี่ไม่รู้คุณค่าอย่าเอาไปทิ้งไว้โดยที่คุณ เฮ้ยแม่งไม่มีราคาหรอกแม่งไม่ไม่เชื่อหรอกอย่างงู้นอย่างนี้ผมบอกเลยนะของพวกเนี้ย บางอย่างมันขายได้ราคามากกว่าที่ทุกคนคิดอ่ะทุกคนมาดูครับนี่คือเหรียญหนึ่งสตังค์รู หนึ่งสตังค์รูลายกงจักรพี่ดูนะจุดสังเกตความแพงของเหรียญเหรียญนี้มันมีอยู่จุดเดียว คุณพลิกมาที่ด้านหลัง คุณพลิกมาที่ด้านหลังนี่ตรงวงกลมเล็กๆนี่ตรงนี้มันอาจจะไม่ชัดนะเพราะมันเป็นกล้องหน้าคุณไปดูให้เป็นปีนี้ สองพันสี่ร้อยหกสิบสี่ ย้ำนะสองสี่หกสี่หนึ่งเหรียญแบบนี้มีราคาสวยๆอนละห้าพันไม่สวยสองร้อย สามร้อย ห้าร้อย แปดร้อยสวัสดีพี่แมนครับมันแล้วแต่สภาพ มันแล้วแต่สภาพของเหรียญหากคุณมีคุณเอามาขายแล้วนะ คุณมีคุณเอามาขายคุณมีคุณเอามารับเงิน ย้ำนะครับเหรียญสตังค์รูทองแดง <coughs> เหรียญสตังค์รูทองแดงมีราคาต้องเป็นปีนี้เท่านั้นคือสองสี่หกสี่ใครที่รู้แล้วพิมพ์เลขให้ผมหน่อยสองสี่หกสี่แล้วกดไลค์รัวๆให้ผมหน่อยสวัสดีพี่วิภาครับสวัสดีพี่วิภาปอแก้วครับเดี๋ยวไลฟ์สดเสร็จจะไปแล้วนะ วันนี้รีบไปนะครับวันนี้จะรีบเข้าร้านนะครับเพราะว่าวันนี้นะครับมี FC เอาของมาเพียบเลยนะครับมาที่ร้านแล้วแต่วันนี้นัดลูกค้าเนี่ยไว้หนึ่งท่านนะครับจะนำของมาช่วงประมาณสักสิบโมงนะครับก็เลยเลยจะรีบเข้าไปรอนะครับสวัสดีครับนี่มีคนเอาของมาขายเยอะเลยอะตอนเนี้ย มีคนเอาของมาขายที่ร้านเยอะเลยนะครับก็มาได้เลยนะไม่ว่าจะเป็นแบงค์เป็นเหรียญเป็นพระนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับมีเหรียญฟ้าหญิงปีสองสองรับไหมฟ้าหญิงปีสองสองไม่มีราคานะครับเป็นเหรียญแบบปกติที่พวกเราพบเจอได้ทั่วไปราคามันเลยไม่มีราคามันเลยไม่แพง <coughs> คึกคักคึกคักคึกคักยังไงก็ไม่รู้นะครับสวัสดีครับขอบคุณนะครับขอบคุณพี่สายน้ำสายลมนะครับ ใครมีคำถามอ่ะวันนี้เปิดโอกาสให้ถามคำถามดีกว่าเดี๋ยวอีกสักสามนาทีเดี๋ยวจะรีบไปแล้วนะครับ นะครับอีกประมาณสักสามนาทีเดี๋ยวผมจะรีบไปนะสวัสดีครับสวัสดีครับใครมีคำถามถามเลยเหรียญพระราชินีมีราคาไหมต้องดูรุ่นบางรุ่นมีราคาบางรุ่นไม่มีราคาบางรุ่นถูกเลย บางรุ่นไม่เล่นเลยนี่ต้องพูดแบบนี้นะครับสวัสดีพี่สุรัตน์นะครับสวัสดีครับสวัสดีพี่วุฒิหลังวังนะอ่ะพี่ บ้านใครที่มีพระบ้านใครมีขันเงินคุณหยิบมาเดี๋ยวผมจะเอ้ยสวัสดีผู้ใหญ่โอมสวัสดีครับสวัสดีพี่ผู้ใหญ่โอมด้วยครับสวัสดีครับสวัสดีครับนะครับสวัสดีครับ ก็อย่างที่แบงค์บอกของเนี่ยมันกองอยู่รอบๆตัวเรา หากคุณมีของแบบแบบที่เราตามหา หากคุณมีของแบบแบบที่มันเนี่ย มันถึงจะขายได้ไม่ใช่เรามานั่งมโนเอาเองนะ ผมบอกเลยนะไอของที่เราขายได้มันไม่ได้มานั่งมโนเองพี่ นะครับ มานั่งมโนเองหมดตัวนะ พูดเลยมานั่งมโนเอาเองหมดตัวนะครับ คนที่ร้านมีคิวไหมที่ร้านมีรับมารับบัตรคิวได้ที่หน้าร้านนะครับ แต่ไม่มีการเรียกเก็บเงินนะ บาทเดียวสลึงเดียวก็ไม่มีการเก็บ อย่าไปโอนเงินให้กับโจรโดยเด็ดขาดย้ำนะครับ อย่าไปโอนเงินให้กับโจรโดยเด็ดขาด คุณจะ โดนโจรหลอกแน่นอน บอกเลยนะ คุณโดนโจรหลอกแน่นอนแบงค์เข็มเพชรตัวจริงเนี่ยเนี่ยไออย่างเงี้ยไอหัวตั้งๆเนี่ย มันไม่มีการเรียกเก็บเงินนะสลึงเดียวก็ไม่เก็บ ใครรับทราบพิมพ์รับทราบให้ผมหน่อยเร็วปะ ปะเดี๋ยวจะเข้าร้านแล้วใครรับทราบแล้วพิมพ์รับทราบใครอยากจะไปเจอผมนะ ไปเจอที่ร้านนะวันนี้นะ ไปเจอที่ร้านนะตรงข้ามธนาคารกรุงไทยนะ สาขาสี่ย่านย้ำนะครับ ตรงข้ามแบงก์กรุงไทยสาขาสี่ย่านร้านเปิดทุกวัน มาเลยนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้นะครับ ขออนุญาตพี่ๆเข้าร้านก่อนอ่ะใครมีคำถามนะครับ เหรียญทองคำที่ร้านรับไหมเหรียญทองคำรับนะครับ เหรียญทองคำเนี่ยต้องบอกก่อน เรารับซื้อไม่มีการหักเปอร์เซ็นต์ เรารับซื้อบวกค่าชิ้นงานให้ทุกชิ้น บางคนมีเยอะ บางคนมีน้อย คุณหยิบมาไม่ว่าจะเป็นเศษเล็กเศษน้อยนะครับ แล้วก็ อีกเรื่องหนึ่งพระทองคำก็เหมือนกัน พี่บางอย่างเห็นองค์เล็กๆแค่เนี้ย มีราคามากกว่าที่ทุกคนคิด บางอย่างพี่เห็นองค์จิ๋วๆแบบเนี้ย บางอย่างอาจจะองค์ละเป็นสิบล้าน ผมบอกเลยนะ ผมไม่รู้ครับ ของที่บ้านคุณจะเป็นแบบไหน ผมไม่รู้หรอกครับ ของที่บ้านคุณมันจะมีราคาหรือเปล่า แต่หากคุณอยากรู้ คุณหยิบของคุณและคุณเดินทางมาหาแบงค์เข็มเพชรที่ร้าน ฟังให้ดีนะ ตรงข้ามแบงค์กรุงไทยสาขาสี่ย่าน มาได้เลย ร้านเปิดแปดโมงครึ่งถึงห้าโมงเย็นปีใหม่หยุดไหม ปีใหม่หยุดวันที่สามสิบ สามสิบ สามสิบเอ็ด แล้วก็หนึ่งแล้วก็สองนะครับ หยุดสี่วันนะครับ วันปีใหม่หยุดสี่วันนะครับ ประกาศไว้เลยนะครับ สามสิบ สามสิบเอ็ด หนึ่ง สอง นะครับ เปิดทำการวันที่สามนะ ก็ พี่บางคนน่ะเดินทางมาไกลๆอ่ะ เราถึงไม่หยุดร้านเพื่ออะไรรู้ป่ะ พี่เกรงใจลูกค้าแต่ปีใหม่ไม่หยุดไม่ได้ ปีใหม่ไม่หยุดไม่ได้ เดี๋ยวโดนลูกน้องบ่น เดี๋ยวโดนน้องๆบ่นนะครับ เอาเป็นว่าใครที่อยากจะมาเจอผมนะ แล้วอยากจะเอาของมาขายอยากจะมารับสด เดินทางมาหาแบงค์ถึงที่ร้าน ตรงข้ามแบงค์กรุงไทยสาขาสี่ย่าน ร้านเปิดทุกวันวันนี้ครับ ผมแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณครับ ขอลาพี่ๆทุกท่านไปก่อน ใครดูอยู่กดไลค์รัวๆ ใครดูอยู่กดแชร์ให้ผมด้วย เฮงๆรวยๆครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ